ป้าตึบเลยอึบเอามือเอาพี่น้องเอ้ยนี่ เขาได้เห็นแล้วกับพี่น้องเอ้ยงามอะไรรอนี่
สบายดี
เอาตอนศีลเนี่ยตากันแกงเห็ดนะ แกงเห็ดละงกเนาะ สบายดีและสวัสดีพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเลยเด้อแล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ฝั่งลาวแล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ฝั่งไทยเนาะ แล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ต่างประเทศนำที่ติดตามรับชมซ่องของแม่น้องแตนเนาะ แล้วก็ทักทายสบายดียามแรงๆพี่น้องโอ้ยยุงหลายเลย มื้อนี้กะแม่น้องแตนกะสิได้พาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินก็พี่น้องเอ้ย กะแม่น้องแตนกะคือประสงค์ว่าสิไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย มาหาเห็ดอยู่โคกนะไว้แล้วแล้วกะแม่น้องแตนก็ไม่ได้มาผู้เดียวมาสี่คน มากับแม่น้องกิฟแล้วก็สาวสอนแม่ไทยพี่น้องเอ้ย แล้วก็แม่น้องแตนนะ กับพระเดียวย้างมาพี่น้องเอ้ยย้างแต่บ้านมาหาโคกบ้าไกลๆนี่พี่น้องเอ้ย พระเดียวเมย <laughs> พระเดียวเมยย้างกะพระเดียวย้างหาเลาะเฮ็ดแถวโคกนี่ก่อนเพราะว่าแม่น้องกิฟกับสาวสอนกะจ้าดูที่เลยพี่น้องพุ่นละเดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้ไปก่อนเนาะ ก่อนที่แม่น้องแตนจะไปกะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณนะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจแม่น้องแตนเนาะ แม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้เลือเข้ามาเบิ่งกันแม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่แตนให้พอได้มีกำลังใจอีกคลิปต่อไปเนี่ยตอนนี้กาแม่แตนก็สิได้ ไปหาเฮ็ดกับพี่น้องเอ้ยหาเลาะแถวโคกนี่ว่าสิได้หรือบอกกลับไปติดตามรับชมเดี๋ยวพี่น้องตัวพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนเปิดคลิปมาแล้วก็ได้เห็นเฮ็ดแล้วนี่นะโอ้เฮ็ดพี่เลอะนี่นะไปเฮาไปเบิ่งคือๆก่อน โอ้ เฮ็ดตาโพนพี่น้อง อืมเฮ็ดตาโพนพี่น้องเอ้ยนี่ สองดอกเข่งเดียวงามงามพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันออกโอ้โหโพนพี่น้องเอ้ย ป่าตัวสองดอก คือพี่ออกหลายๆเนี่ยเนาะ แม่น้องกิ๊บเอิญถามเห็ดบ่เห็ดตาบแม่น้องกิ๊บเอ้ย เห็ดตาบโพน สองดอก สองดอกพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนได้เห็นเห็ดเพาะพี่น้องเอ้ยเห็ดเพาะพายนั่นนี่ ในเห็ดเพาะหนังพี่น้องเอ้ยสงสัยเท่าแล้วพี่จัก เอาเบิ่งก่อน บีบมันก่อนพี่น้องเอ้ย สงสัยยังอยู่ เอาแล้วก็บีบบุงพอพี่น้องเอ้ยโอ้ยอยู่บงนี้นะเท่ามันพี่น้องเอ้ย เห็ดเพาะหนังนะ ตบรถ ยังอยู่ตัวนี้ยังยังเท่าตบพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่งเตะก็ได้เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพอ ไปจุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย เท่าหรือยังยังพี่น้องเอ้ย เท่าแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ยังอยู่ อยู่จะเท่าแล้ว เอ้าเท่าไม่คุณโหยแล้วพี่น้องเอาไปมาไม่ได้ชิงโหย แต่ตบเลย อันนี้กะแม่น้องแตนกะได้เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยเท่าหมดละพี่น้องเอ้ยเพื่อจะได้ดอกนึงกะบักหึงหึงพี่น้อง โงยอึมตึมมาละ เห็ดงกเห็ดละงกขาวพี่น้องเอ้ยโอ้ยเท่ามาละ แม่งแต่สิเอาก้นเอาห้าเอาเงามันมือด้วยนะ ตัวนี้ก็พี่น้องเอ้ย เสียดายเด้อเนาะ โงยมาแล้วพี่น้องเอ้ย กินเพื่อมันกินน้ำโหมมันเนาะ นี่กะแม่น้องแตงกะสิได้เห็นอีแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดละโงกเหลืองอันนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวน้องแตงสิได้เอาอีกก่อน แคมทางนี่พี่น้องเอ้ยนี่นะให้เขาไปเห็นมันไปแล้วก็ ตัวนี้ก็พี่น้องเอ้ยป้าดตัวนี้ แม่น้องแตนเอาเอาทางอันนี้มือพร้อมโอ้ยหากินกับบ่ได้มือเทินบ่เอาเงินสีดา ตัวนี้ก็พี่น้องเอ้ย โอ้ย กำลังไปกระจุ่มตัวนี้นะพี่น้องเอ้ยนี่ เฮ็ดละงกเหลืองตัวนี้เนาะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็บานแล้วพี่น้องเอ้ย ก็อยู่แคมทางไม่เขาไปเห็นนั่น เท่าบานมาแล้วนี่ เออตัวพี่น้องเอ้ยนี่ก็แมงแต่ก็ได้พออีแล้วนี่ ป้าตัวพี่น้องเอ้ยเท่าแล้วงดเหลืองนี่นะตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็พี่น้องเอ้ยตัวนี้กำลังยังยังงามอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแมงแต่ก็สิได้เอาก็มันนี่ก็ พี่น้องเอ้ย เอาตัวนี้ก็พี่น้องเอ้ย โอ้ย มาหากินก็บ่ได้ เมื่อหอเดือน พี่น้องเอ้ย ได้หลายตื้อพี่น้องเอ้ย สิกตาปะ ตอนนี้กาก็ได้คำแล้วพี่น้องเอ้ยแม่งแต่ก็ยังหาเฮ็ดอยู่นะ ยังยังหาเลาะเฮ็ดแถวโคกนี่พี่น้องเอ้ย กับมือนี่กะเพื่อเดี๋ยวย้างมือคัน ถ้ามีรถอันนำทางกะเพื่อเดี๋ยวลัดรถนะถ้าไม่มีกะเพื่อเดี๋ยวย้างหอเทินพี่น้องเอ้ย กะมืดนะถ้ามือขำนะเฮาย้างนะเพราะว่ามันไกลเด้ แม่น้องเตนเห็นหอยเลิกกะเก็บเอาพี่น้องเอ้ย เอามาค้างเว้นพี่น้องเอาได้หลายก็ดีอยู่เพราะว่าเฮ้ยมันหดลูกพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนเห็นหอยนะเก็บเก็บพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้ว คือเสียงลมเสียงฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ตกเสือเนาะ ตอนนี้กะแม่น้องแตนก็ได้เห็นเห็ดละงกอีแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยเห็นหลายๆให้แม่น้องแตนนะพอได้พอแกงก็เอาดอก โอ้ยอ่องหกอ่องหาบเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ปกปะหาบพวกนี้มีแต่ป้าหนาม ป้าหนามแม่กาบน จนทำเลยแม่น้องแตนกระทนพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนก็สิได้เอาก้อนบัดนี้ โอ้ยน้ำกับปักหน้าปักตาแล้วพี่น้องเอ้ยโก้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 นี่ เห็ดละงกเหลืองพี่น้องเอ้ยงามงาม ตอนนี้กาแม่แต่งก็ได้เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยเสียงรถไถเขามือตะไห้ตะหน้าเนาะโอ้ยกระแดงแล้วพี่น้องคือว่าละผลบิตกหำมาถ้าผลตกหำมันกระเปื่อยมาพี่น้องเอ้ยนี่เสียดายเด้นี่เท่ามันโอ้ยเอาก็เอาไปซื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ เสียดายเด้เนาะ เท่ามาละ อืม
มากับพ่อมาแม่มันแม่ต้องเก็บ
อืม มาละ แต่ก็สิได้เว้นกับพี่น้องเอ้ยตอนนี้กาแม่น้องแตนได้เห็นแล้วพี่น้องโอ้ยไข่ซ้ำกับปั้นนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ซ้ำไข่เป็ดเดี๋ยวแม่แตนก็สิได้เอาก่อน ป้าตัวพี่น้องเอ้ยอึบเอามือเอาพี่น้องเอ้ยนี่ ป้าตัวพี่น้องเอ้ยนี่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 โอ้ยงามเลยพี่น้องเอ้ยงามแท้งามว่าโอ้ยจะอ่อนเลยพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ เขาได้เห็นแล้วกับพี่น้องเอ้ยงามอะไรรอนี่ กำลังเป็นกระจูมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่แตนก็สิได้เอาก้อนบัดนี้นะ โอ้ยเห็นแล้วกุ๊บนี่ก็เอามาหกมาห้ากระตากเทียนที่ซื้อนะ โอ้ยได้เอาก็พี่น้องเอ้ย งาม งามหาขี้ร้ายคือเจ้าของพี่น้องเอ้ย ถึกตาก็พี่น้องเอ้ย พอดีกิน อันนี้กายแม่น้องแตนก็ได้เห็นเห็ดเพาะอีแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดเพาะพี่เลยหน่วยสมาบาหน่วยใหญ่เลยพี่น้องโอ้โห ปลาตัวพี่น้องเอ้ย ยังอ่อนอยู่พี่น้องเอ้ยตัวนี้นะสองหน่วยแห่งเดียว สิเลอหมูมันหาหมูมันนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยควัดทันใดฉันตีหาหมูมันก่อนละ หน่วยใหญ่ทำไมพี่น้องเอ้ยโอ้ยสองหน่วย หน่วยเยอะเนี่ย แม่น้องแตงก็ได้เห็นเห็ดเพาะอีแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ยังอ่อนอยู่แล้วเนาะ รัวมันเท่าแล้วบ่ แม่แตงเก็บเอาก่อน หลายหน่วยเติบพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่แตงก็ได้เห็นนี่แล้วพี่น้องเห็ดเพาะกะ ป้าตัวพี่น้องเอ้ยหน่วยนี้หน่วยเยอะเนี่ย แม่น้องแตงยันโทมันเท่าท่านละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะแม่น้องแตนกะได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ยหาเห็ดกะพาเดมือก่อนมื้อนี้กะ กะมืดผลพี่น้องเอ้ยคือฝนจะตกนี่กะพาเดมือก่อนกะตากะพาเดวไม่ได้เยี่ยมได้เพื่อเมื่อลุ้นเอาเพื่อเอามันนะเดี๋ยวแม่แตนก็สิได้มือก่อนเนาะกะมือพอแม่น้องแตนอยู่เพื่อนพวกเราพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่น้องกิบก็สอนยางก่อนแล้วนะเดี๋ยวแม่แตนก็สิได้มือก่อน เดี๋ยวยางมือได้พี่น้องเอ้ยมีมีรถ กะมือนี่กะพอรถนำทางกะพาเดียวขึ้นนะ ถ้าไม่มีรถอันนำทางกะพะเดียวยางจนฮอดเฮินพี่น้องเอ้ย เมื่อซ้ำนี้นะพอดีมืดนะขนาดบางเธอกะ
ค่ำแล้ว
ตอนนี้กะแม่น้องแตนกะ ได้อันมาฮอดเฮินแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนนั้นขี่รถเขามานะกะลัดรถเขาพี่น้องเอ้ยเขาก็ได้เฮอขึ้นกะแม่น้องแตนก็ได้มาฮอดไวแน่ กะมื้อนี้กะ ฝนก็จะตกแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนภาวนาเขาตกแห้งเด้อพอได้น้ำกลางหน้าพี่น้องเอ้ยพอได้ดำนี่ พอได้น้ำกลางหน้าเนาะเพราะว่าแถวแคมเฮิร์นนี่มีน้ำสักแป๊ดพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนก็เลยได้พักผ่อนสิ กะแม่น้องแตนก็จะเฮือนฝนตกแห้งๆแล้วก็เยอะดำเฮอมันแหลไวๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะเสียงพระดังตึงฮือตึงฮืออยู่พี่น้องเอ้ย แม่แตงก็ได้อันสีพาวเอ็ดก่อนเพราะว่าเห็ดละงกแมงแตงก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย น้องพลอยไม่นีเพื่อก็ได้มา
ฮัก
เอ้าฮักละ กับพระเดียวโอ้พี่น้องเอ้ามันฮักได้ลูกคอย
ฮัก ฮัก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เห็ดละงกแมงแตงก็ได้เอาออกตากระตาแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยกะเห็ดละงกก็มีแต่อันเท่าๆคือว่าบ่เงินมิชลาเท่าปานนี้ได้เนาะ บ่เงินเท่าเราบ่เงินอายุจักปีแล้วบ่เงิน <laughs> ยังอยู่เด้อ ยังละเท่าอยู่เด้อนะยังละเท่า <laughs> อ๋อแม่น้องแตนก็ได้ <laughs> แม่น้องแตนก็ได้จับเท่าซะบ่เงินว่าทันเท่า มีแต่ของเท่าๆพี่น้องเอ้ยมีทั่วอันนี้ละหนุ่มเนี่ยสองดอกยำดอกนี่ละเดี๋ยวแม่แตงก็สิได้ล้างเอ็ดยูไอ้กินก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็เสียงพระดังตึงฮือตึงฮือคือมาคือมาแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮออันน้องแตนล้างเฮอพี่น้องเอ้ย แมงแตนก็ได้พักเมยก่อนเมยยางพี่น้องเอ้ยขาไปกะยางขามากะยางยางได้ครึ่งทางนึงกะพอดีรถมานะก็น้องแตนล้างเฮ็ดเฮอพี่น้องเอ้ย
สวัสดี
มื้อนี้กะน้องแตนกะว่าสิไป รับจ้างดำหน้าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าไม่มีรถไปนะ เขาเอารถจักรไป บ่น้องแตน ไม่มีรถไปน้องแตนก็เลยอยากไป ค่อยๆเดินน้องแตนซ่านฮักได้ซ่านกะ เพราะว่าแม่น้องแตนไม่ได้เอาน้ำลงหลายนะเพราะว่ายามันหักพี่น้องเอ้ยซ่านกะ กะแล้วแล้วให้แล้วหน้าเฮืออันบ่เงินแปลงนะพี่น้องเอ้ย เป็นแต่มันหักได้ซ่านกะคือว่าละมันหลายพาหลายปีแล้วก็มันดอกพี่น้องเอ้ยไม้ซะ ก็เฮือน้องแตนระวัง อันนี้กะน้องแตนเพิ่นก็ได้ต้มลูกไม้เว้นอันถ้าแม่น้องแตนนะลูกไม้แม่น้องแตนหามื้อเช้านี่เพราะว่ามื้อเย็นนี่ไม่ได้แกงเลยพี่น้องเอ้ย หาก็มาแกงทำ ทำแรงนี่ หลังไข่มันน้องแตน ไข่มันบ่ ไข่ก็ได้ไข่น้อยเดียวนี่พี่น้องเอ้ย ไข่เห็ดละโงกได้พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็แม่แตงก็สิได้เอาน้ำซื้อก็พี่น้องเอ้ย เพราะว่าล้างหลายน้ำเติบเพราะน้องแตนล้างเฮ้อ เพราะแม่เอ้น้องแตนเอ็ดกินนะแม่แตนสินะพักผ่อนก็พอมือยางแห้งพวกราคาจนลอยพี่น้องเอ้ย อืม แม่น้องแตนสิคืออันโทรหาน้องแตนเฮ้อน้องแตนไปรับนั่นแต่ว่าไม่มีรถซ้ำพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนลืม ลืมไม่มีรถ อันนี้กะน้องแตนเพิ่งก็ได้ล้างเสื้อหม้อพี่น้องเอ้ย ล้างละลายน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ค่อยๆอย่ามันหมุนพี่น้องเอ้ย คือว่าแล้วเนาะ น้องแตน ผ้าพี่น้องเอ้ยผ้าเป็นต้นน้อยๆนะเห็ดละงกตัวนั้นนะ บ่เงินเพิ่นก็ได้ตำมะขวิดเฮอแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้กน้องแตนเพิ่นได้ล้างแล้วแล้วก็แมงแตนก็ได้เอาน้ำเสื้อก็พี่น้องเอ้ยเอาน้ำเอ็นน้ำแกงนะเสื้อบิหลายนะเพราะว่าน้ำเห็ดมันจะอ้ออีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแมงแตนก็ได้ไปซื้อเกลือเป็นโนก่อนมันนี่กะ อันนี้กะบ่เงินเพิ่นก็ได้เสื้อมาคิดให้พี่น้องเอ้ย เสื้อหลายเท่าบ่คิดบ่เงิน พ่อบ่เว้นซื้อแกงลูกไม้เนี่ยเนาะ ไปซื้ออันแป้งโนกับเกลือก็พี่น้องเอ้ยบัดนี้กะ แจ้งอะ ฝนยาตกแล้วบ่ เดี๋ยวแม่งแต่งก็สิได้เอาขางก่อนมันนี่กะ มองเงินเพิ่นได้สืบไปได้พี่น้องเอ้ย
เจ็ด
ไปได้เมน น้องพลอยมันเนื้อไปได้เมน
เจ็ดป่า
ไปได้ป่า มันก็บอกเงินเพิ่นก็ได้ค้างหม้อขึ้นพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วก็แม่น้องแตนก็สิได้มาแกงลูกไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยลูกไม้น้องแตนต้มไว้วินนะ กับเมื่อกี้นี้น้องแตนเย็นน้ำกับแม่น้องแตนสิได้มาเสือเกือบเป็นโนเสือมาคิดกับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่แตนก็ได้เสือมาคิดกับพี่น้องเอ้ยมาคิดกับเสือหลายเต็มนะเพราะว่าจะคือมันเผ็ดนะ แกงลูกไม้นะเฮ้ยมันเผ็ดยังแซ่บได้พี่น้องเอ้ย ขอขอด ได้เสือเกือกับพี่ เป็นโน เดี๋ยวถ้าอันแกงเฮ็ดสุกละแม่แตนสิได้ค้างขึ้นพี่น้องเอ้ย เอาเฮ้ยน้องแตนตำจะนางเขากับอันนี้กะ อันนี้กะน้องแตนเพิ่นกะได้ตำจะนางว่าจะแกงเนาะลูกไหมนะพี่น้องเอ้ย น้องแตนตำจะนางเฮ้ยพี่น้องเอ้ย กะแม่น้องแตนก็สิได้อัน ไปเบิ่งหม้อก็ไม่ได้อันหม้อแกงเห็ดว่าสุกหรือยังเนาะ แต่ก็ ว้ายพี่น้องเอ้ยพดละ แม่น้องแตนซื้อน้ำลายพักละบ่เลยเนาะ ขวซื้อไม่ได้หลายไปเลยซื้อพอดีนะ ก็คือว่าแล้วน้ำเห็ดมันออกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอ้อมหึงๆก่อนเพราะว่าแกงเห็ดแล้วต้องแกงหึงๆ ยันบือยันเมาเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดดินไม่คือเห็ดหอนนะพี่น้องเอ้ยเห็ดหอนเอาต่อไม้เนี่ยบ่ได้เบือเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ น้องแตนตำจะนางก็ได้แล้วได้พี่น้องเอ้ยก็ได้อันก่อยน้ำก็มันนี่ก็ เอาน้ำซื้อ ขิวเนี่ยน้องแตน จะนางก็พูดไม่ไหม้เลย แม่น้องแตนก็ได้เสื้อพร้อมเลยพี่น้องเอ้ย เข้าเบือเสื้อ ก่อยเข้าเบือก็พี่น้องเอ้ย วันนี้วันนี้เนี่ยซื้อพร้อมมาควรเลยพี่น้องเอ้ย อืม ยอดผัก เห็ดจีน เดี๋ยวแม่แตนก็สิได้เบิ่งกัน หม้ออันแกงเห็ด เดี๋ยวแม่แตนก็สิได้ปรุงก่อนพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ มีเทมีแท่ละซิมเลยพี่น้องเอ้ยปรุงเลยนะเพราะว่าแม่แตนจะแกงงูใหม่ อ่าตัวหม้อลูกไม้ก็ได้พดแล้วพี่น้องเอ้ยแม่แตนก็สิได้เชิญ กระดูกก็พี่น้องเอ้ยกระดูกโง่นะ กระดูกก็ได้พักแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยแมงแตงก็สิได้เอาเสื้อหม้อก็อันนี้เป็นกระดูกโง่อันอีโพซื้อมื้อเช้านี่พี่น้องแมงแตงก็ได้เอาเสื้อก็ว่าซื้อพร้อมเดียวว่าแมงแตงน่ะเฮ้ออันหม้อพดยังซื้อนะ แต่ก็แมงแตงไม่เคยซื้อน้ำเจนางพร้อมเดียวเลยพี่น้องเอ้ยว้าตัวเขียวเนาะ แกงไม้จ้ะ เสียงพระดังก็คือมาคือมาพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนจะเผาเอ็ดเราเผากินเพราะว่า บ้านแม่น้องแตนต้องปิดโทรศัพท์เลยพี่น้องเอ้ยปิดเขิงเลยนะ แต่แม่น้องแตนสิได้ซื้อปลาแดกกับพี่น้องเอ้ย ซื้อปลาแดกกับแม่น้องแตนไม่ได้ซื้อทั้งตอนพี่น้องเพราะว่าก้างมันหลายนะ คอยยินหนำมันซื้อพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนไม่มีแต่หนังตองนะแม่น้องแตนไม่ได้ซื้อมาพี่น้องเอ้ย แต่ก้างถ้าเป็นต้นแมงแตนได้ซื้อทั้งต้นแต่ว่าอันนี้มัน มันไม่ได้มีเนาะ แมงแตนต้องเอ็ดแบบนี้ แล้วก็ก้างมันกระทิ่มพี่น้องเอ้ย มันเงินก็ไอไอพี่น้องเอ้ยสูงนี่นะเออไปไอดูก็ได้ ยาก็ได้สาก กินก็กินพี่น้องเอ้ยสากก็สากแต่ว่ามีเศร้านะ แต่ว่าแมงแตนทะละพาไปหาหมอนะ ก็แล้วให้แล้วหน้าแมงแตนสิพาไปโกดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแมงแตนก็จะได้เอาผักสะแงะซื้อกับพี่น้องเอ้ย ผักสะแงะในซื้อให้มันหอมนะ ตอนนี้ก็ได้มืดแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดตื่นตาละ ท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้า มืดผลนะแต่ว่าผลกับบิทละตกพี่น้องเอ้ย อันนี้นะคะแบบเริ่มพี่น้องเอ้ย มืดผลก็เดียว เดี๋ยวแมงแตนก็สิได้อันผงหม้อก็พี่น้องอ้อม อ้อมหึงแล้วแล้วแล้วก็ อันนี้ก็บ่เงินเพิ่นได้ป่งลงแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยแมงแตนก็สิได้ตักใส่ถ้วยก็ แกงลูกไม้แล้วก็แกงเห็ด แกงเห็ดเนาะ ตอนนั้นแกงลูกไม้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแมงแตนสิได้ตักก่อนบ่เงินเพิ่นก็ได้ตักแกงลูกไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย เอาตอนผักบ่บ่เงิน
อืม ลูกผัก
กินตอนผัก เอาตอนศีลเนี่ยพอได้ญาติเนี่ย ดำหน้าไม่เมยขึ้นมากินอาหารแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่แกงหน่อไม้ก็ได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยบางเงินเพิ่นก็ได้มาตากันแกงเห็ดนะ แกงเห็ดละงกเนาะ เชิญยอดอโบกแต่ก็แมงแต่ว่าอย่าปิ้งป่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแมงแต่ไม่ได้เก็บผักมาอะโลนะ แมงแต่ก็เลยแกงเอาพี่น้องเอ้ย บ้านน้อยก็เยอะกินข้าวแล้วมานั่งตักแหม่เลย จมใส่กระโตกอะไรหอนๆมันก็ได้ยอขึ้นมาเลยค่ะ
เจ้า พี่เจ้า
อันนี้ก็ได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยก็ไปเด้อมากินข้าวแรงนะแม่น้องแตนเด้อวันนี้ก็ อันนี้กะแม่น้องแตนกะกินข้าวกะได้อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนเนี่ยอิ่มลำหลังหมู่นะเพราะว่าอันกินแกงงูไหมนะแม่น้องแตนนะกินกินอลีอรอพี่น้องเอ้ยกินเท่าเจอนะเพราะว่าของโปรดของแซ่บแม่น้องแตนพี่น้องเอ้ยเนาะรู้ไหมนะนะ กะแม่น้องแตนก็จะได้ขอปิดคลิปเลยเนาะ คลิปนี้กะแม่น้องแตนก็ได้เอาซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมแม่น้องแตนก็ขอขอบอกขอบเจอหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมช่องของแม่น้องแตนเนาะ แม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆ ผู้เลิกเข้ามาเบิ่งใหม่ๆกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่งแตนนะเด้อเพื่อได้มีกำลังใจอีกคลิปต่อไปเนี่ยตอนนี้การแม่งแตนก็จะได้ขอตัวไปพักผ่อนอาบน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย